เมืองทองเตะนะ เจอกับบางกอกเอฟซีในถ้วยเมืองไทยครับ
โอ๊ย ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย
พูดไม่ทันขาดคำเลยไอ้แบงค์
สวัสดีทุกคนผมตอนอยู่กับรายการโดดเรียนมาดูบอลนะครับผมวันนี้นะก็จะไปดูเมืองทองเตะนะครับผมซึ่งเกมวันนี้ที่จะไปดูนะก็คือเกมที่เมืองทองครับจะต้องบุกไปเยือนบางกอกเอฟซีนะในถ้วยเมืองไทยครับรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเป็นเกมสำคัญเลยล่ะเพราะว่าช่วงนี้เมืองทองก็ฟอร์มไม่ดีมานะลองรอลุ้นกันว่าเกมเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ จะเก็บคลีนชีทได้ไหมนะหลังจากเสียประตูมาหลายๆเกมแล้ว เอาว่าถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยก็ดีมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปสนามกันครับผมสาม สอง หนึ่งไป
ตอนนี้ผมอยู่ที่ บี เอส สะพานตากสินนะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงสี่สิบ วันนี้จะไปดูบอลนะทุกคนก็คือเมืองทองเตะนะ เจอกับบางกอกเอฟซีในถ้วยเมืองไทยครับ ซึ่งตอนนี้อีกหนึ่งชั่วโมงจะเตะละ เดี๋ยวผมต้องรีบไปสนามก่อนเพราะกลัวจะไม่ทันมากเลยวันนี้ สายที่เราจะไปนะก็คือสายเจ็ดห้านะ ก็จะไปถึงบางมดเลย นี่ก็คือตั๋วแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันบางมด เวลาตอนนี้ หกโมงยี่สิบห้า ยังไม่ถึงสนามเลย ทุกคนแต่ว่าแบบ เลทมาก แล้วตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะเริ่มเตะไปแล้วด้วย ประมาณยี่สิบนาทีได้ มาสนามนี้เนี่ยคือผมไม่รู้ว่าเขาขายบัตรกันตรงไหน หรือว่าเขาเข้าโซนกันตรงไหนอะไรยังไงนะ แล้วคือเพิ่งมาด้วยประเด็นน่ะ ผมต้องไปซื้อบัตรก่อนอย่างแรก ไม่งั้นเข้าไม่ได้ คือตอนนี้เวลา จะหนึ่งทุ่ม มาถึง ใครเขาทำกัน กูไง
ไปทำฟาวล์เขาอีกโอ้ยแล้วเสียฟรีคิก ระยะอันตรายด้วย ฟรีคิกของบางกอกนะ ระยะนี้อันตรายมาก โอเค ก็จบครึ่งแรกไปนะ เมืองทองบุกนำบางกอกหนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังเริ่มแล้ว ผัดกันบุกคนละหมัดสองหมัดนะ มันเหมือนกัน เอ้ย เอ้ย สองศูนย์สองศูนย์ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงบอลบุกเข้ามาในหัวเลยว่ะ ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย
โอ้โห ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้ย กูรอดได้ไงวะ ขออีกสักเม็ดน่าจะอุ่นใจนะสามศูนย์ภูสวัสดิ์สกอร์สวยเลย มาดูว่าอีกหนึ่งเม็ดจะมาหรือเปล่าเลยประมาณสิบนาทีนะ สามศูนย์แล้วทุกคน สวยงาม
เดี๋ยวถ้าปีนะลูกเมื่อกี้ บอกแล้วสามศูนย์ไม่ใช่ถ้าปีนะลูกไอ้กอนเป็นไง ยิงเข้ามา
เป็นกรวิทย์นะที่จัดเข้าไป สามศูนย์ครับ นี้ก็สามศูนย์นะก็ค่อนข้างพอใจแล้วสำหรับสกอร์นี้นะก็ตามคาดด้วยผมว่าก็น่าจะจบสกอร์นี้แหละ สี่ศูนย์นะผมไหลๆเลย แล้วอีกเรียบร้อย ห้าศูนย์ ไหนล้ำหน้าโอ้โห ไปเปิดไป ยิงโอ้ โห ยิงไปไหนวะเนี่ย ไม่เข้าอีกแล้ว แล้วก็จบเกมครับ ชนะเป็นแล้ว บุกชนะบางกอก สี่ศูนย์ เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมต่อไป อันนี้ก็นักเตะบางกอกเอฟซีนะก็มาขอบคุณแฟนบอลเมืองทองนะครับ
เออจะปูใส่หัวควายว่ะ โน่นโน่นลูกหลอน
วู้
บางกอกบางกอกบางกอก
ชาลีชับปุยนะ ก็เป็นกัปตันทีมของบางกอกเอฟซีในวันนี้นะ อันนี้ก็พี่ปาล์มกรกฎนะ ประตูวันนี้ก็เหนียวมากแล้วก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ ซีโฟ คนขวัญใจเมืองทองเลยก็ว่า กลับมาถึงบ้านแล้วนะ จบเกมก็เป็นเมืองทองบุกไปชนะบางกอกถึงถิ่นเลย สี่ศูนย์ นะ เป็นสกอร์ที่เรียกว่าสวยงามแล้วก็ถือว่าเหนือคาดนะ เพราะคิดว่าตอนแรกอาจจะยิงแค่ลูกถึงสองลูกนะ แต่ว่าวันนี้ก็นักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดีครับ แล้วก็ ตอนนี้เข้ารอบ สิบหก ทีมแล้วว่าคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปวันนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ด้วย ก็ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะผมคลิปต่อไปนะ อยากให้ผมไปดูบอลที่ไหนก็คอมเมนต์บอกมา แล้วเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย